สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลย ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ณัฐรีบดึงรถมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเลยนะ รีวิวก่อนใครเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นตัวโฉม All New เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดเลยนะคะ เช็คประวัติที่มาที่ไปได้นะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่หรือว่าสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ สามารถใช้ดอกเบี้ยรถโดนใจได้ด้วยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ถูกสุดๆเลยนะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่สภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ โทรมาหาณัฐได้นะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าแต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ เราการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ เราปรับสภาพให้นะลูกค้าไม่ได้ขายตามแบบนี้นะคะ ปรับสภาพให้รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าเป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สองขอไข่จอจาน สี่สามหกหก กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ สวยๆเลย โคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าฝั่งละหนึ่งจุดนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะ รอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่เลย ให้ลูกค้าดูรถแบบเรียวๆเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เข้ามาใหม่นะ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้เนาะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กจากโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะ เป็นยางที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะ ช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าสภาพนะคะ เดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เราการันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะ สนใจโทรหานัดได้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าสเปคนี้นานๆจะเข้ามาทีเนาะ มาดูภายในกันนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นโฉม All New ไม่พอ ได้เป็นโฉม All New ที่เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าถ้าเป็นตัวปี สิบเก้า เนาะแรกๆเนี่ยเขาจะเป็นภายในสีดำตัดด้วยสีเบจแต่ว่าอันเนี้ยเป็นโฉม All New เนาะลูกค้าโฉม All New แล้วก็โฉม Minor Change นะคะ ภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ ออกสีเทาๆนะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้นะคะนี่ นะคะออโต้สี่บานเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นฟิล์มลามิน่าด้วยนะคะคันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะเปิดจากตรงนี้เลยนะคะ ปุ่มด้านล่างนี้ไฟตัดหมอกหรือไฟสปอตไลท์นะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพภายในสวยๆเลยนะ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ สตาร์ทมือนะ เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะคะ อ่า เสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลยนะ เลขไมล์นะคะอยู่เพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ นี่นะคะเขาเช็คประวัติศูนย์ตลอดเลยนะคะ นี่ใบนัดหมายเช็คระยะนะคะมีนะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ข้อมูลเนี่ยออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะ เป็น Air Auto เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็น Air Auto นะ เป็นเกียร์ถุงนะคะ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ถุงเนาะคันนี้ แล้วก็มีระบบกันลื่นไถลมาให้พร้อมเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านใบด้านในให้สองที่ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะ ถ้าโฉม All New เนี่ยเขาจะดีไซน์มาให้แบบสปอร์ตหรูหราเลยนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะเบาะนะคะดีไซน์มาแบบทรงสปอร์ตเลยนะคะ รองรับสรีระของผู้นั่งเลยนะคะ สวยๆเลยนะเบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ ภายในสวยๆนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะ คันนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอะขออภัย เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หก ปี เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุด เจ็ด ปีเนี่ยค่างวดอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลัง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็สวยๆเลยนะ ลูกค้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลย บอดี้กว้างๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์ด้านหลังนะคะ นี่นั่งกันเป่ากันเย็นๆเลยนะคะ เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปี ยี่สิบ นะคะ เป็นโฉม Minor Change เนี่ยก็คือภายในเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นโฉม All New ไม่พอเป็นโฉม Minor Change ด้วยนะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รอบคันสวยๆเลยนะ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าแต่ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะ เราการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะ ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ไฟท้ายเนี่ยดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้านี่มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สี่ จุดนะคะ มีรอยถลอกด้านหลังบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลเก็บงานให้นะคะ ลูกค้าแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นชนหนักเข้าโครงสร้างนะ รถมือสองนะคะ เป็นปกติเนาะที่ต้องมีเฉี่ยวมีชนบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลให้นะ แล้วก็นัดแจ้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ รับรองว่ารับรถนะสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ สองขอไข่จอจาน สี่สามหกหก กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ปุ่มเปิดนะคะ เขาจะอยู่ด้านข้างนี่นะ นี่เปิดด้านหลังนะคะ มาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนี่ยังไม่ได้เก็บอะไรออกเลยนะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้พร้อม บอดี้ด้านหลังเนี่ยกว้างๆกันเลยนะ เก็บสัมภาระบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถาดท้ายนะคะ มาพร้อมกับตัวรถยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ นี่เลยคานด้านหลังเดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บเนี่ยเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีรอยบุบรอยชนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตนะคะ ลูกค้านี่ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวล เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ เดี๋ยวดูบอดี้ด้านล่างกันต่อ อ่ะด้านล่าง อุปกรณ์แม่แรงล้ออะไรอยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ นี่สวยๆเลยนะรอยซีลนะคะ ด้านในรอยซีลด้านในเดิมๆจากโรงงานนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ขอบยางด้านหลังนะคะ เดิมๆจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านท้ายกลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ เรื่องโครงสร้างนะคะ เราการันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแน่นอนนะ ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะโฉม All New เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ราคาค่าตัวนะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รถปีใหม่สภาพสวยนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดเลย ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ นัดยินดีให้บริการนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ นี่ให้ดูภาษีนะคะ คันนี้ภาษีนะคะ หมดนู่นเลยนะ มิถุนาปี หกเจ็ด นะคะ ต่อไว้ได้อีกยาวๆเลยนะ แล้วก็กระจกบานหน้าก็กระจกเดิมจากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะคะ ลูกค้า แต่ถ้าใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะว่าสเปคนี้นะคะ นานๆจะเข้ามาทีเนาะ ใช้ดอกเบี้ยลดโดนใจได้ด้วยนะคะ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ค่างวดเนี่ยอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นนะ ใครอยากได้ไปครอบครองรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ มาชมภายในห้องเครื่องยนต์กันนะ นี่เลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ รอยซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มภายในห้องเครื่องยนต์นะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ คอนเฟิร์มให้เลยนะคะ คันนี้สวยตรงปกแน่นอนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงตัวกลมๆนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคันนี้นะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในนะเดิมๆไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะคันนี้สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะ ขอบยางเดิมๆนะ จิกลงไปนะคะ เห็นรอยเล็บนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ราคาค่าตัวนะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆ ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะ ใช้ดอกเบี้ยลดโดนใจได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ถูกสุดๆเลยนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวด หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ณัฐเพชรยนต์โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ